วันนี้ยายต้อยจะมาสอนวิธีนึ่งข้าวเหนียวนะคะ ทุกคน หวดที่เราจะนึ่งข้าวเหนียวเนี่ย เราต้องเอาน้ำราดข้างนอกก่อนนะคะ ข้างนอกข้างในนะคะ เอาน้ำราดก่อน แล้วข้าวเหนียวที่เราแช่ไว้1คืน หรือว่า 3-4 ชั่วโมงก็ได้นะคะ แต่ว่ายายแช่ไว้1คืน แล้วเราก็เอา ข้าว มาลง ข้าวที่เราแช่ไว้แบบนี้นะคะ นี่ ใส่น้ำล้างๆแล้วเราก็ลงมาใส่หวด ลงมาใส่หวดนะคะ ใส่หวดลงไป ใส่หวดลงไปแล้วเราก็จะเอาน้ำสะอาดมาราดอีกทีนึงนะคะ มาราดอีกทีนึงเสร็จแล้ว เราก็จะเอาไปใส่หม้อนึ่งนะคะ หม้อนึ่งที่เราตั้งเอาไว้นี่ใส่ไฟเอาไว้แล้วนะคะ แล้วก็วางลงไปเลยค่ะ วางลงไปเลย แล้วเราก็เอาฝามาปิดนะคะ ฝามาปิดไว้ เราก็รอให้มันเดือดนะคะ รอให้มันเดือดมันสุก พอมันสุกเราเปิดดูแล้วเราก็ต้องเอาไม้พายมาคนอีกทีนึงนะคะ คนทิ้งไว้ประมาณ 15 นาที แล้วเราค่อยเอาไปใส่หรือว่าเอาขึ้นมาแบบใส่ถุงเอามากินหรือว่าใส่กระติกนะคะ แค่นี้ก็จบวิธีแล้วค่ะ